สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมนะ ตอนนี้อยู่ในเกม Pixel Painter นะยังไม่เล่นตั้งนานนะสำหรับเกมนี้ ไม่รู้เป็นไรเกมนี้แบบว่าเดือน2เดือนนี้เล่นทีหนึ่งไม่รู้เป็นไรเหตุผลง่ายๆที่ไม่เล่นเกมนี้ก็คือนะขี้เกียจแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ไม่ใช่แบบนั้นนะที่แบบว่าผมไม่ค่อยอยากจะเล่นเกมนี้ก็เพราะแบบว่ามันคือยังไงเนี่ยผู้พัฒนาเกมนี้เขาไม่มาพัฒนาเกมนี้แล้วนะ
ที่ระบบเกมในตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีมันก็เลยแบบคนเล่นน้อยเวลาหาห้องคือมันจะมีโจทย์ที่เราอยากห้องนั้นแหละคนดันมันก็เลยเป็นเราขี้เกียจเล่นโดยปริยายเนี่ยไปวาดก็ไม่มีคนโหวตก็ไม่อยากวาดนะถ้าเกิดผมคิดว่าส่วนตัวนะความคิดส่วนตัวนะถ้าเกิดผู้พัฒนาเขามาพัฒนาเกมนี้ให้มันดีกว่านี้ก็อาจจะมีคนเล่นเยอะมากนะแต่ผู้พัฒนาเขาไม่สนใจเกมนี้ผมคิดว่านะทำไมต้องทำแบบนี้ถ้าเกิดไม่พัฒนาก็ไม่ผมพัฒนาได้ผมทำได้รับรองว่าจะมีคนเล่นเต็มเลยถ้าเกิดผมทำ
โอเคหลังจากไม่เข้าเล่นนานผมจะไปดู top เซิร์ฟก่อนดีกว่าว่าเป็นใครอะไรยังไงพูดตอนนี้ top เซิร์ฟเนี่ยแต้มอยู่ที่700,000นะโคตรเยอะมันจะเยอะไปเนี่ยผมแค่แสนกว่าเองเนี่ย150,000 150,000น้อยมากนะแล้วผมจะขึ้นอันดับหนึ่งได้ไงเนี่ยมันในเมื่อมันตั้ง700,000โอเคไม่พูดมากพูดเยอะวันนี้ไปวาดรูปเราไปแข่งวาดสัก5รูปนะผมจะวาดแบบสุดฝีมือนะก็ปกติธรรมดานะฝีมือผมก็ห่วยแตกเหมือนเดิมนะ นี่มันก็ไม่ได้ห่วยแตกขนาดนั้นมันก็พอดูได้นะมันก็สวยนะชมตัวเองนิดนึงไม่มีใครชมก็ชมตัวเองโอเคว่าการพูดมากพูดเยอะมันเสียเวลาไปหาห้องวาดกันเลยกัน
Secrets and forbidden bliss can't stay still. Don't stop the thrill. My bones crave your skin, temptation within. Mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire, set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
เสร็จเรียบร้อยนี่สำหรับรูปแรกนะครับเป็นรูปตาของมาดาระ ของมาดาระหรือซาสึเกะวะ <laughs> อันนี้มันต้นหมดอันนี้สีรูปนี้ผมคิดว่าไอ้รูปขวาสุดนี้น่าจะสวยสุดแล้วนะ เฮ้ยรูปนี้รูปที่สองเนี่ยแต่ตาแบบว่าสดใสแบ๊วนะครับ ก็ให้รูปนี้ไปสวยนะสวยนะ ไปมารูปต่อมา อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ยานอวกาศหรือไงมันเหมือนยานอวกาศมากเลย ไม่เหมือนเห็บ บอ โอ้ยรูปเขาสวยๆไม่พูดให้เสียร่วมหมดเลย โอเคมาดูกันว่ารูปนี้เราจะชนะหรือเปล่า ลายมันก็เด้งมาทำไมเนี่ย เฮ้ยรูปนั้นก็ดูดีอยู่นะแบบว่าตามันสดใสดีนะ แล้วก็มีขนตรงขนตาเนี่ย เฮ้ยผมจะชนะป่ะเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะนี่ได้2ใจแน่ ใจที่3ต้องมาแล้วนะนี่ใจที่3มาแล้ว ชนะไหม เรียบร้อย มันก็แน่อยู่แล้วว่าใครต้องชนะผมไม่ต้องมา แข่งตัดสินกันหรอกมันรู้อยู่แล้วว่าผลแพ้ผลชนะเป็นใคร โอเคเดี๋ยวเราไปรูปต่อไปกันเลยกัน
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart afire.
ตอนนี้ก็เป็นรูปภูเขาไฟ ภูเขาไฟที่แบบว่า ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ โอ้ อันนี้ผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะให้รูปไหนเอาให้รูปนี้ก็แล้วกัน สวยดีนะสวยดีสวยดี นี่ต้องมาเจอแบบนี้ ให้รูปข้างผมนี่ก็ใช้ได้นะเป็นทะเลไฟ ทะเลไฟที่ไม่ใช่ภูเขาไฟ อันนี้เป็นทะเลไฟเขาให้วาดภูเขาไฟเพื่อน ใจเย็นแล้วภู อันนี้ผมคิดหนักเลยแบบว่า รูปไหนก็แบบว่าสุดยอดมากเลยนะดูการลงสีลงเงาซะก่อนนะเป็นอะไรที่แบบว่า มืออาชีพมากๆเลยนะ <laughs> วันหลังผมต้องมาจ้างไป ทำงานจิตรกรให้ผมสักหน่อยละมีแต่คนวาดสวยๆกันเลยแล้วตรงกลางนี่รูปอะไรเนี่ย ดูไม่ออกเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ของผมมันดูเป็นไงดูข้างล่างมันดิ ข้างล่างมันแบบเหมือน อธิบายไม่ถูก ข้างบนก็พอดูดีอยู่นะพอดูได้อยู่นะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยดูไม่ได้เลย ที่จริงผมจะทำเป็นน้ำไงแต่ว่ามันไม่เป็นนั่นแหละ โอ้ไปรูปต่อไปกันเลยครับ โอเคมารูปนี้คือรูปความมืด ซึ่งมันมืดมากๆจนมองแทบอะไรแทบไม่เห็นเลย โอ้มีแต่รูปสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้รูปอะไรมีหน้าคนด้วยโอ้สุดยอดไปเลยไม่น่าเชื่อว่าจะมีรูปแบบนี้ด้วยดูรูปผมดิมันมืดมากเลย มันก็โจทย์ความมืดไงโอ้ผมแพ้แน่เลยรูปนี้ น่าจะแพ้นะผมว่ารูปด้านข้างนี่ก็แบบว่าการ ลงสีการพ่นสีนี่สุดยอดมากเลยอันนี้อะไรผีเหรอ ผีน่ารักมากเลยนะผมอยากได้ไปไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งอะถ้าเกิดเป็นผีอย่างงี้ <laughs> ไปเปิดสวนสัตว์โอเคผมให้รูปนี้รูปนี้สวยดีสวยดี มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะอะไรคือแดงๆอ๋อเขาน่าจะวาดเป็นปีศาจนะครับ ปีศาจตาแดงเนี่ยเอ้า เมื่อกี้มันเสมอกันไม่ใช่หรอรูปผมเสมอกับรูปนี้ไม่ใช่หรอ ทำไมมันชนะเลยวะ รูปผมต้องมาโหวต อีกทีหนึ่งดิ โอ้ โกงเนี่ย รูปนี้ผมวาดไม่ทันว่ะวาดไม่ทันไม่ทันจริงๆน้ำนี่ ทำน้ำก็ยังไม่ทันเลยโอ้โห นี่คือบรรยากาศเลย บรรยากาศแต่ละรูปนี่สุดยอดมากเลยนะ อันนี้ก็มีนกด้วยนก4ตัวนะ นก <laughs> สมัยโบราณนะนกอันนี้ผมไม่รู้จะให้รูปไหนผมให้รูป ตะวันกำลังขึ้นก็แล้วกันสวยดีนะสวยดีเขาวาดคนมา คนบรรยากาศน่ากลัวอย่างนี้หรอ ดูรูปผมนี่ใจดีนะ แต่ข้างล่างมันดูแปลกมากเลยดูมุมขวานี่ อะไรกัน อันนี้เหมือนต้นมะพร้าวเลยต้นมะพร้าวที่มีแบบว่า แสงสีสันสดใสสีชมพูนี่ ดูเหมือนเจ้าของภาพนี่จะเป็นสาวกพี่ตูน สติกเกอร์ให้มันเป็นสีชมพู <laughs> ต้นมะพร้าว3ต้นสามารถคว้ารางวัลมาได้ สุดยอดมากเลย ไม่ธรรมดาเลย ยอมนะ โอเคไปรูปกันต่อไปกันเลยดีกว่า มารูปนี้รูปสุดท้ายแล้วเนี่ยทะเลทรายนะทะเลทราย ดูดีนะดูดีนะ เฮ้ยข้างๆผมนี่ก็วาดดูดีอยู่นะ แต่แบบว่ามันเป็นไงมันเหมือนยังไงวะมันเหมือน ทราย ทะเลทรายดินน้ำมันอะไรประมาณนี้ อะไร คนเหรอคนเล่นน้ำเหรอนี่เป็นชายหาดเงี้ยเหรอ สวยดีนะสวยดีไปหัวเราะอะไรนี่รูปสวยจะตายดูดิดูการลงสีแรงเงาซะก่อน ผมเทียบไม่ได้เลย <laughs> สุดยอดนะสุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วบาย